อยู่ดีๆ ผู้ชายคนนี้ก็เอาปากไปเช็ดกับกระโปรงที่แพงของผู้หญิงคนหนึ่ง พอผู้หญิงว่านะ ผู้ชายก็ยิ่งไม่หยุด ผู้ชายคนนี้ offer นะครับ หรือว่าเสนอเงินให้กับผู้หญิงคนนี้ไปเลย ร้อย ดอลลาร์ เพราะเขาคิดว่าไม่มีอะไรที่เงินบนโลกนี้ไม่สามารถ fix หรือว่าแก้ไขได้ ผู้หญิงเลย slap นะ ตบหน้าผู้ชายเลย ผู้ชายคนนี้ furious หรือว่าโกรธมากก็เลยเรียกการ์ดเนี่ยให้มา take ผู้หญิงคนนี้ออกไปข้างนอก กลายเป็นว่าเขาเป็น owner หรือว่าเป็นเจ้าของร้านอาหารแห่งนี้ ผู้หญิงก็เลยบอกว่าไม่ต้อง เดี๋ยวฉัน leave ออกไปเอง หลังจากที่นางรู้สึก humiliated นะครับ หรือว่าโดนทำให้อับอายขายหน้า หล่อนก็ faint หรือว่าเป็นลมไป ผู้ชายรู้สึก guilty หรือรู้สึกผิดมากเลยนะคะ ก็เลยพาไปที่โรงพยาบาล แล้วหมอก็บอกว่าเธอไม่รู้หรอว่าผู้หญิงคนนี้ terminally ill หรือว่าป่วยระยะสุดท้ายแล้ว เขาก็เลยมา ask for forgiveness นะครับ ขอให้ผู้หญิงคนนี้ให้อภัยให้ก็เลยซื้อของมาให้ ผู้หญิงนะก็ turn down หรือว่าปฏิเสธของที่ผู้ชายเอามาให้ ผู้หญิงบอกว่าคุณรู้ไหม my only wish สิ่งที่ฉันหวังเพียงอย่างเดียวก็คือการได้แต่งตัวสวยๆ ไปที่ร้านอาหารแพงๆ และคุณ ruin หรือว่าทำลายมันพังไปหมดแล้ว ด้วยการไล่ฉันออกไปจากร้านในวันนั้น ผู้ชายเนี่ย realize หรือว่าตระหนักได้นะฮะ ผู้ชายก็ไปเกณฑ์คนใน cafeteria นะครับ หรือว่าร้านอาหารของเขาเนี่ยมาที่นี่ และได้เปลี่ยนให้กลายเป็น fancy restaurant นะครับ ร้านอาหารสุดหรูให้เธอ ผู้ชายบอกว่าหวังว่าสิ่งนี้จะเป็นคำขอโทษให้กับคุณได้ ผมเตรียมชุดแดงนะครับ red dress ไว้ให้กับคุณแล้ว หวังว่าคุณจะไปเปลี่ยน ผู้หญิงนะ speechless นะครับ อึ้งนะ พูดไม่ออกเลย soon after นะครับ หลังจากนั้นไม่กี่นาทีหล่อนก็ได้ไปเปลี่ยนชุดนะฮะ แล้วก็ปรากฏตัวนะฮะ ในชุดเดรสสีแดงสวยงามมากทันใดนั้นเองนะครับ ผู้ชายก็ fall in love นะฮะ หรือว่าตกหลุมรักผู้หญิงคนนี้เข้าอย่างจังเลย และก็ดูเหมือน fate นะฮะ โชคชะตาจะเล่นตลกกับเขา ถึงแม้ว่าเขาจะเคยผ่านผู้หญิงหรือเจอผู้หญิงมาเยอะมาก แต่ก็ไม่มีคนไหนที่รู้สึกดีเท่าผู้หญิงคนนี้มาก่อน และสิ่งที่เขาได้ตระหนักขึ้นมานะครับก็คือ good things are short lived นะ หรือว่าเรื่องราวดีๆ มักจะอยู่กับเราสั้นเสมอ คุณหมอก็เดินเข้ามานะครับ แล้วก็ remind เตือนให้เธอเนี่ย take pills นะครับ กินยา สิ่งเดียวที่จะ prolong her life นะครับ หรือทำให้ชีวิตของเธอยาวขึ้นได้นั้นก็คือการกินยาตัวนี้ ผู้ชายรู้ตัวว่าเวลาใกล้หมดนะ ก็เลยจะเดินหนีไป ผู้หญิงก็เลยบอกว่าเดี๋ยวก่อนค่ะ เธอบอกรู้ว่าตัวเธอเองนั้นเหลือเวลาอีกไม่มาก แต่อย่างน้อยฉันขอกอดคุณแล้วก็ให้ความรู้สึกเนี้ยมันอยู่กับเราไปสักพักได้ไหม ใครจะรู้ว่าความรู้สึกการกอดครั้งนี้ completely change นะครับ หรือว่าเปลี่ยนนะครับ โดยสิ้นเชิงเลยในเรื่องของความรู้สึกที่ผู้ชายคนนี้มีต่อผู้หญิงคนอื่นนะ arrival หรือการปรากฏตัวของผู้ชายคนนี้ทำให้เธอ happy มากก็จริงนะฮะ แต่หล่อนเหลือเวลาอีกเพียง สาม วันในการใช้ชีวิตอยู่ ผู้ชายเนี่ยไม่อยากจะยอมรับความจริงเลยนะ และไม่อยากให้เรื่องมันจบแบบนี้ เขาเลยวิ่งไป grab นะฮะ จับคุณหมอไว้ คุณหมอบอกว่ามันมี treatment มีการรักษานะ แต่ว่ามันแพงมาก และแถมต้องบินไปทำที่ปารีสนะฮะ แต่ผู้ชายบอกว่าผม determined นะครับ ตั้งใจอย่างมากนะครับ ช่วยหน่อยเถอะ เขาบอกว่าถึงแม้ว่าผมจะต้องขายทั้งชีวิตของผม ผมก็จะยอมทำ คุณหมอเนี่ย impress นะฮะ หรือว่าประทับใจมากจนกลั้นน้ำตาไม่อยู่ และท้ายที่สุดนะครับ ก็ตัดสินใจไปรักษาที่ปารีสนะฮะ เธอกลับมามีชีวิตอีกครั้ง เธอตื่นมาพร้อมรอยยิ้มนะฮะ เมื่อเห็นผู้ชายเนี่ยนั่งอยู่ข้างๆเธอ แต่ใครจะไปรู้ว่าผู้ชายห่วยๆคนนี้ เขาขายร้านอาหารของเขาเอง เพื่อที่จะช่วยชีวิตผู้หญิงคนที่เขารักมากที่สุด ถึงแม้ว่าเงินจะสำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือความรักและความสุข